นะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ทุกคน
เรียก
เดี๋ยวคุณแม่ครับวันนี้รอก่อนนะครับ รอก่อนนะ รอก่อนนะ
น้องหมวกแดงหน่อยนะ น้องหมวกแดงอ่ะ
ครับผมโอ้
เอาห้า
ไอ้เทียบเทียบโอเค
ว่าใครบอกว่าอายุเยอะวัยรุ่นอยู่นี่ อ่าเชิญต่อจ้า
ยอมไม่ได้
เชิญเลยครับ เชิญครับ เชิญครับ
โอเค อย่าลืมอะไรไว้บนเรือนะจ๊ะ
ไปช็อป
ติดตามในโซเชียลของชื่อว่าเพจชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับผม
อย่าได้เวลาไปเรียกนะจ๊ะ
ครับผม ขอบคุณครับ เอ้าไฮเทียบเทียบ โอเคครับผม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ไปขึ้นบนในบ้านเดินทางเดี๋ยวแล้วก็เชิญจ้าอยู่ข้างหน้าเลยครับ
พี่พี่โต้งจับดีๆนะไม่ใช่จับแล้วหลุดออกมาเลยนะ
ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นั่นแหละครับ อ๋อไม่ใช่
หาอะไรเปลี่ยนยากนะรุ่นเนี้ย ไปช็อปไปแชะไปฉี่กันนะจ๊ะ เดี๋ยวรอบสองกลับมาแล้ว
ครับ
พี่โต้งไอพี่เออเฮา
ฮะกินบนเรือเลยเหรอ่ะโอ้โห
เพราะคุณลงไม่
อะไรวะ
อย่าได้อภินิจ
ได้ กูเราสงสารพี่กู
โอเคเชิญครับ
เดี๋ยวตอนเย็นชดเชย
เดี๋ยวตอนเย็นจัดล็อบสเตอร์ให้เลย
ดรเยกูมานาน
ล็อบสเตอร์หลน เอามึงลงมาสิ
ลงเดี๋ยวเดี๋ยวรอส่งก่อน
ข้าวมึงอยู่นู่นนะไปกินข้าวเลยพี่โต้งมาจัดการแล้ว
เออเดี๋ยวค่อยเดินไป ไม่รู้เรื่องเหลือไปเดี๋ยวรอส่งก่อนนะ
ไปไปกินข้าวไป
จริงๆก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะต้อง
แต่อย่าสั่งกาแฟนะ
ทำไมรอยี่สิบนาที
ที่ข้าวมึงมึงนั่ง ข้าวมึงอ่ะกูสั่งแล้วแต่กูมา คนขับนั่งยังไม่ได้กินเลย
อันนี้ได้ยัง
เชิญเลยครับผม
ได้แล้วมึงได้มากินแล้วโอ้ยเจ็บลงพอดี
เออ